สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูก็จะมาทำคลิปรวบรวมนะคะ เกี่ยวกับคำถามฝั่งผู้ซื้อกันบ้างเพราะว่าหมูทำเกี่ยวกับฝั่งผู้ขายกันไปเยอะแล้วเนาะวันนี้นะคะก็เอาใจฝั่งผู้ซื้อบ้างเพราะว่าฝั่งผู้ซื้อนะคะก็มีคำถามมาหลายคำถามนะคะ ใต้คอมเมนต์ใน YouTube เยอะเหมือนกันวันนี้หมูก็รวบรวมมาให้รับอีกเช่นเคยนะคะ ที่เกี่ยวกับคำถามฝั่งผู้ซื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้มีทั้งหมด เจ็ด ข้อเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยกันที่ข้อแรกค่ะ แหล่งเก็บโค้ดใน Shopee เก็บที่ไหนได้บ้างนะคะ บางท่านแบบเก็บอีกทีโค้ดหมดแล้วนะคะ จะบอกเคล็ดลับให้นะคะ การเก็บโค้ดใน Shopee นะคะ ให้เราเข้าไปที่หน้าอ่ะหน้าหลัก Shopee เลยแล้วให้สังเกตแบนเนอร์ ตรงนี้ที่เป็นแบบที่เป็นตรงโค้ดส่งฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ตรง Shopee Food ตรงนี้นะคะ เป็นแหล่งเก็บโค้ด หมูจะบอกว่าหมูกดทุกวันเลย เพราะว่าบางทีมันจะมีหลุดโค้ดมาให้เราเก็บ แต่เราอาจจะไม่ทราบเราก็แบบไปกดเก็บกันได้นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทุกวันอังคารจะมีการแจก coin cashback สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็ในเดือนนึงเนี่ยหรือว่า จำไม่ได้ว่าในเดือนหนึ่งเขาจะมีแจก coin cashback สิบเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจว่าเดือนหนึ่งหนึ่งหรือสองครั้งเดี๋ยวหมูจะมาบอกวิธีดูนะคะ ว่าเราจะเริ่มเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ได้ยังไง แต่ว่าทุกๆวันอังคารทุกอาทิตย์เลยนะคะ เขาจะแจก coin cashback สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin ให้นะคะ ต้องรีบเก็บเพราะว่าโค้ดหมดไวมากต้องรีบเก็บตั้งแต่เช้านะนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ หน้าหลัก Shopee เลย แหล่งตรงนี้หรือว่าแบนเนอร์ตรงไหน Shopee ขึ้นมาเพื่อนๆก็สามารถเก็บได้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครนะคะใช้งาน Shopee Pay เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปที่เป็นเมนู Shopee Pay ตรงหน้าหลักได้เลย บางทีเขาก็จะมีโค้ดซ่อนอยู่ให้เราเก็บด้วยนะคะ โอเค ต่อกันที่ข้อที่สองนะคะ ดูยังไงว่าร้านไหนใช้โค้ดส่งฟรี ใช้ส่วนลดหรือว่าได้ coin cashback ได้บ้างนะคะ ดูแบบนี้เลย ให้เราสังเกตนะคะ ไม่ว่าเราจะเอ่อไม่ว่าเราจะเลื่อนดูสินค้าในหน้าแรก Shopee หรือว่าเรากดเข้าไปในร้านค้าของร้านนั้นๆแล้ว ให้เราสังเกตที่ใต้รูปสินค้านั้นจะมีแถบนะคะ จะมีแถบ ถ้าเกิดร้านไหนเข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีกับ Shopee ก็จะขึ้นเลยว่าเหมือนแบบร้านนี้โปรแกรมส่งฟรี หากร้านไหนเข้าร่วมแบบว่า coin cashback ก็จะขึ้น coin cashback สีเหลือง โค้ดส่งฟรีจะเป็นสีอาจจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ถ้าเกิดเป็น coin cashback จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ สังเกตได้เลยแต่หากร้านไหนนะคะ เข้าร่วมแต่ โปรแกรมส่งฟรีอย่างเดียว ก็จะขึ้นแต่ส่งฟรีแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเข้า coin cashback แล้วก็ส่งฟรีด้วย ก็จะขึ้นแบบนี้หาก ร้านไหนเข้าร่วม coin cashback อย่างเดียว ก็จะก็จะขึ้นแต่ coin cashback แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการสังเกตเผื่อเราจะเลือกใช้โค้ดว่าเอ๊ะว่าร้านนี้ เข้าร่วมโค้ดส่งฟรีเรามีโค้ดส่งฟรีเราใช้ได้เราจะได้ทราบนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการดูเบื้องต้นนะคะเผื่อเราจะแบบว่าเลือกร้านในการใช้โค้ดของเราเนาะต่อมาค่ะข้อที่สาม หนึ่งโค้ดใช้ได้กี่ร้านค้าจะบอกว่าหนึ่งโค้ดใช้ได้สามร้านค้าเลยซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังไม่ทราบเพื่อนๆบางท่านเพื่อนๆบางท่านอาจจะคิดว่าหนึ่งโค้ดส่งฟรีต่อหนึ่งร้านค้าเท่านั้นหรือหนึ่งโค้ด ของ Coin Cashback จะได้เท่ากับหนึ่งร้านค้าเท่านั้นจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่งฟรีหรือว่า Coin Cashback ต่อหนึ่งโค้ดใช้ได้ถึงสามร้านค้าเลยนะคะเพื่อที่เราจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการแบบรักษาสิทธิ์ของเรานะคะเพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้ที่ว่าโค้ดส่งฟรีต่อหนึ่งร้านค้าถ้าบอกว่าเราเสียสิทธิ์ไปแล้วสองล้านใช่ไหมคะใช้ได้ถึงสามร้านค้าเลยนะคะเพราะว่าแต่ถ้าเกิดเกินสามร้านปุ๊บร้านที่สี่ก็จะคิดเป็นราคาเต็มสมมติว่าเราเลือกโค้ดส่งฟรี แล้วเราติ๊กมาสี่ สี่ร้านเลยสามร้านแรกจะได้ จะสามารถใช้โค้ดส่งฟรีได้แต่ร้านที่สี่จะขึ้นเป็นแบบว่ามีค่าส่งนะคะเพราะว่าเขาใช้ได้จำกัดแค่สามร้านค้าเท่านั้นแล้วก็จะต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมโค้ดส่งฟรีกับ Shopee ด้วยนะคะถึงจะสามารถใช้ได้วิธีการดูก็อย่างที่หมูบอกไปเมื่อข้อเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ต่อกันด้วยข้อที่สี่นะคะวิธีดูว่าร้านค้าพิมพ์ใบปะหน้าเตรียมส่งให้เราแล้วหรือยังตรงนี้นะคะก็มีคนถามหมูกันมาเยอะพอสมควรเลยเพราะว่าบางร้านเหมือนแบบลูกค้าเขาเรียกว่าลูกค้าบางท่านเหมือนแบบใจร้อนคือเหมือนแบบรีบอยากได้ของนะคะก็เลยอยากรู้ว่าร้านค้าจะส่งให้วันนี้ไหมนะคะวิธีการดูนะคะสมมติว่าเราสั่งซื้อสินค้าเสร็จแล้วปุ๊บให้กลับเข้ามาที่สมมติว่าเราสั่งซื้อเสร็จแล้วนะให้เรากดมาที่การแจ้งเตือนแล้วกดมาที่ฝั่งแจ้งเตือนฝั่งผู้ซื้อแล้วก็กดที่ไปตรงที่เราชำระเงินเสร็จแล้วที่รายการนั้นๆหากร้านค้านะคะยังไม่ได้พิมพ์ใบปะหน้าก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ก็คือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าหากร้านค้ามีการพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุ อ่านั่นแปลว่าร้านค้าเตรียมส่งแล้วไม่ว่าจะ drop off หรือว่า pick up นะคะก็จะขึ้นแบบนี้ เป็นตัวสีเขียวขึ้นมาว่าเหมือนแบบว่าผู้ขายกำลังเตรียมส่งพัสดุแล้วก็ขึ้นเลขพัสดุให้กับเราเลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการที่ผู้ขายเตรียมส่งแล้วหรือยังวิธีการสังเกตก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมาข้อที่ห้านะคะซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ร้านค้านะคะ ส่งกันไวพอเหมือนได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าปุ๊บเขาก็จะปริ้นออเดอร์แล้วก็เตรียมส่งให้ในวันนั้นๆเลยนะคะส่วนใหญ่นะที่หมูเจอมาก็คือ เกือบทุกร้านเลยส่งไวส่งภายในวันนั้นนะคะโอเคข้อที่ห้านะคะวิธีดูโค้ดทั้งหมดว่าเราเก็บโค้ดอะไรไปบ้างให้เรานะคะสมมติว่าเราเก็บโค้ดมาเยอะมากๆเลยจนเราจำไม่ได้แล้วว่าเราเก็บโค้ดอะไรไปบ้างนะคะให้เราเข้าไปที่ฉัน นะคะพอเข้าหน้าอ่าหน้าแรก Shopee เข้าไปที่อ่าที่ฉันแล้วมันก็จะมีขึ้นตรงขวามือที่อยู่แถวเดียวกันกับเอ่อ Shopee Pay S Pay Later อะไรของเราตรงนี้แล้วอันอ่าอันสุดท้ายเลยขวาสุดมันจะขึ้นคำว่าโค้ดส่วนลดให้เรากดเข้าไปได้เลยตรงนี้แหละค่ะพอเรากดเข้าไปก็จะขึ้นโค้ดทั้งหมดที่เราเก็บมานะคะเราก็ไปเลื่อนดูได้ว่าเรามีโค้ดอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หกนะคะ วิธีดูโค้ดที่เราเก็บได้มาว่าใกล้จะเต็มแล้วหรือยัง วิธีดูนะคะ สมมุติว่าเราเก็บโค้ดมาแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเรากลัวใช้ไม่ทันหรือว่าเป็นโค้ดสมสมสมมุตินะว่า สี่จุดสี่ อย่างเงี้ยคนก็จะใช้โค้ดเร็วกว่าปกติแล้วโค้ดก็จะหมดเร็วใช่ไหมคะ สมมุตินะว่าเราได้โค้ดส่งฟรีมามาหนึ่งโค้ดนะคะ แล้ววันนี้เป็นวัน สี่จุดสี่ เป็นวันเป็นเป็นวันที่คนแห่ใช้ วิธีดูโค้ดตรงใต้โค้ดนะคะเขาจะมีเปอร์เซ็นต์บอก สมมุติว่าโค้ดนี้ใช้ไปแล้ว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมูบอกเลยนะว่าถ้าเกิดโค้ดขึ้นว่าใช้ไปแล้ว เก้าสิบเจ็ด หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้เรารีบใช้เพราะว่าโค้ดกำลังจะหมดแล้วนะคะ หากว่า โค้ดนั้นขึ้นเป็นตัวสีแดงแล้วว่าเออเหมือนแบบโค้ดนี้ถูกใช้ไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยแปลว่าโค้ดนี้ โค้ดเต็มแล้วก็คือแบบคนคนใช้เต็มเต็มแล้วโค้ดหมดอายุเขาเขาต้องเรียกว่าแบบ เหมือนแบบโค้ดเต็มแล้วใช่เขาใช้คำว่าโค้ดเต็มแล้วถ้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะลูกเอ่อเพื่อนๆคะบอกเลยว่า เต็มใช้ไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นโค้ดนี้ใช้ไปแล้วเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากใครกำลังลังเลหรือว่าใครกำลังจะใช้โค้ดให้รีบใช้นะเพราะว่าโค้ดบางทีแบบเวลาแป๊บเดียวโค้ดก็เต็มแล้วนะคะก็วิธีการสังเกตก็ให้ดูเปอร์เซ็นต์โค้ดด้านละอ่ะด้านล่างใต้โค้ดนั้นๆได้เลยนะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะวิธีสังเกตว่าโค้ดหมดอายุวันไหนและจะเติมโค้ดอีกทีวันไหนเช่นโค้ดที่เป็น coin cashback สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อที่เราจะได้มารอเก็บไม่งั้นพอเรามาคิดได้ปุ๊บโค้ดก็จะหมดก่อนอ่าอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เก็บโค้ดไม่ทันนะคะยกตัวอย่างเขาบอกว่าเขายกตัวอย่างมาที่เป็นแบบโค้ด coin coin cashback สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโค้ดตรงนี้นะคะเขาก็จะหมายถึงในหน้าหลัก Shopee ก็จะมีปุ่มที่มันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เรากดอยู่นะคะวิธีการเข้าไปนะคะพอเรากดเข้าไปปุ๊บ หากโค้ดยังไม่เต็มเราก็สามารถเก็บโค้ดได้ใช่ไหมคะให้เราสังเกตด้านล่างใต้โค้ดเขาจะมีบอกว่าใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่สมมุติสมมุติว่าตอนนี้เดือนเมษาสมมติว่าโค้ด สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เขาบอกว่าใช้ได้ถึง สามสิบ เมษายนแปลว่าเขาจะเริ่มแจกอีกทีก็คือ หนึ่ง พฤษภานะคะวิธีการดูเพื่อที่ว่าวันที่หนึ่งเราจะมารอเก็บอีกครั้งส่วนที่เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ coin เขาจะแจกทุกวันอังคารแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราจะต้องดูรอบนะคะหมูจำไม่ได้ว่าเดือนหนึ่งเขาแจกกี่ครั้งก็จะอาศัยดูว่าเขาจะเขียนตัวเล็กๆใต้ด้านล่างโค้ดนี้แหละว่าโค้ดนี้ใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่อย่างที่หมูยกตัวอย่างนะถ้าเขาบอกว่าใช้ได้ถึง สามสิบ เมษายนแปลว่า สามสิบ เมษายนเป็นวันสุดท้ายแล้ว Shopee จะเริ่มแจกใหม่วันรุ่งขึ้นนั่นก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาก็ให้รีบเข้ามาเก็บส่วนใหญ่การที่หมูเข้ามาเก็บโค้ดนะหมูจะเก็บในช่วงเช้า เช้าเลยนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดมาแบบสายๆหรือเที่ยงๆบางทีแบบพอจะเข้ามาเก็บมันก็จะเป็นขึ้นแบบขึ้นแบบเป็นสีเทาอ่ะแบบเก็บไม่ได้แล้วเหมือนเหมือนขึ้นว่าโค้ดเต็มสักอย่างหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะเผอิญว่าเมื่อกี้ที่อัดคลิปอยู่นะคะเผอิญสายสายโทรศัพท์เข้ามาพอดีนะคะ ก็เลยแวะออกไปรับสายมานะคะ แล้วก็มาต่อคลิปนี้ให้อีกนิดนึงเพราะว่าใกล้จะจบแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้จากคำถามข้อที่แล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับวิธีการดูวันที่ในการเข้ามาเก็บโค้ดนะคะ ก็อย่างที่หมูแจ้งไปเลยนะว่า ให้เราดูนะคะว่าโค้ดอันนี้ใช้ได้ถึงวันไหนแล้วพอวันรุ่งขึ้นให้เรามารอเตรียมเก็บโค้ดได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ครบแล้วเจ็ดข้อเจ็ด เจ็ดคำถามหลักๆนะคะ ที่เพื่อนๆส่วนใหญ่นะคะ เม้นถามกันมาใต้คลิปใน YouTube นะคะ หมูก็รวบรวมมาให้แล้ว หรือว่าอาจจะมีบางท่านแบบว่าเอ่อ add Line มาถาม ก็มีนะคะ หมูก็เลยรวบรวมมาให้ก็จะประมาณนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากเจ็ดข้อนี้ ก็สามารถเม้นถามหมูได้เหมือนเดิมใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หากอันไหนหมูพอตอบได้หรือว่าหมูพอมีความรู้ หมูก็จะกลับไปตอบให้กับเพื่อนๆใต้เม้นเหมือนเดิมนะคะ หากคลิปนี้หมูพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดตรงไหนนะคะหมูก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นแนวทางเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังสงสัยศึกษาหรือว่าอยากทราบวิธีทั้งเจ็ดข้อนี้หรือใครกำลังบอกว่าอยากรู้คำตอบเกี่ยวกับเจ็ดข้อนี้พอดีหมูก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปก่อนนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย